นี่กระโดด ปั๊บปั๊บเฮ้ยเข้ามาตรงนี้ได้เข้าไปจะมีอะไรปะวะเฮ้ยมีตู้เซฟว่ะติดระเบิดท่านผู้ชม แล้วก็กดเอานี่ไง <laughs> ท่านผู้ชมเราปล้นรถได้ท่านผู้ชมกดบอมปุ่มนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมมีเงินอีกแล้วนี่รวยแล้วเรา หน่วยสวัสดทำไมขี่สกูตเตอร์ <laughs> หน่วยสวัสดไปทำงานเลยอ่ะไม่จนบุกร้านขายของชำอ่ะไม่มีใครเลยกดบอมปุ่มนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมมีเงินอีกแล้วนี่รวยแล้วเรา สมัครสมาชิกช่องเพื่อรับสติกเกอร์ข้างชื่อสุดเท่ที่ไม่เหมือนใครไปเลย สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับขอบคุณครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิป เนื่องจากผมเป็นผู้นำ ผมได้พัฒนาเมืองบรูคเฮเว่นขึ้นมา เราได้เพิ่มซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ที่ปั๊มน้ำมันในเมืองบรูคเฮเว่นเพื่อการซื้อขายของทุกคนจะได้สะดวกขึ้นจะได้มีที่ซื้อของกินของใช้เพิ่มมากขึ้นแล้วก็เราเพิ่มการขนเงินที่ปลอดภัยขึ้นโดยเราเอางบประมาณมาซื้อรถหุ้มเกราะเพื่อการขนย้ายเงินจะได้ปลอดภัยขึ้นสำหรับเมืองของเรา โอเควันนี้ก็ขอจบการแถลงการเพียงเท่านี้สำหรับกระผมนายกแห่งเมืองบรูคเฮเว่น <laughs> สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Roblox โหมด Brookhaven RP นะครับผมวันนี้นะครับผมเราจะมาดูสิ่งที่เข้ามาใหม่ในเมืองแห่งนี้ผมเองนายกคนนี้ผู้นำแห่งเมืองนี้โอเคนะครับผมวันนี้เราจะมาดูว่ามันมีอะไรเข้ามาบ้างนะโอเคขอรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ให้ถึง 1,000 ไลค์ได้ไหมครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะเห็นเขาบอกว่ามันมีรถขนเงินกันละโอเควันนี้เราจะไปทำงานที่ธนาคารนะท่านผู้ชมโอเคผมลาออกจากนายกแล้วผมจะไปเป็นเจ้าหน้าที่ <laughs> แบงค์นะท่านผู้ชมโอเคมาเรามาเป็นพนักงานธนาคารกัน มันจะมีอะไรวะเดี๋ยวไหนผมขอดูรถหน่อยรถขนเงินเหรอ ไม่นะ เป็นยังไงวะเนี่ยรถขนเงิน Blue Ambulance Service <laughs> แล้วก็มีรหัสอะไรนี่รหัสรถนะท่านผู้ชมเลขข้างรถอะไรเปิดประตูมาเราก็จะเจอกับกระเป๋าตังค์นะครับผมกระเป๋าเงินเราเอาได้ทีละกระเป๋าเว้ย เป็นไงการขนเงินของเราก็จะปลอดภัยมากขึ้น เราสามารถทำอะไรกับรถเราสามารถเปลี่ยนโลโก้รถได้นะผู้ชมเว้ยใช่ป่ะเห็นไหมมันเป็นเอเจนซี่ใช่ไหมเรากดตรงปุ่มเนี่ย พอกดอีกมันจะเป็น Blue Emirates Service <laughs> มาแล้วครับรถขนเงินมาส่งเงินแล้ว โอเค มีเต็มเมืองเลยเว้ยรถเอ้ยแข่งกับพี่ป่ะน้องเอเจนซี่คันนี้ <laughs> สำหรับรถขนเงินของเราน่าจะประมาณนี้หรือเปล่าส่วนด้านนี้จะเป็น Food Mart นะท่านผู้ชม เปิด 24 ชั่วโมง นี่อยู่ปั๊มน้ำมันเห็นไหมปั๊มน้ำมันเรามีการพัฒนาขึ้นนะท่านผู้ชมโอเค เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีอะไรใหม่เฮ้ยท่านผู้ชมมันมีป้ายอันนี้ใหม่ว่ะเราสามารถเลือกได้เว้ยว่าจะเอาสีไหนใช่ป่ะ เนี่ย ป้ายสีแดงป้ายสีอะไรเนี่ย ชูโอชูอะไรป้ายชูอะไรประมาณนั้น หรือเปล่ามีสีชมพูสีอะไรด้วยนี่ นี่ใส่ตัวหนังสือสีอะไรอันนี้ตัวหนังสือน่าจะเปลี่ยนได้อยู่แล้วนะแต่ป้ายสีผมเคยเห็นแต่สีขาวเว้ย แล้วก็มีขนมเข้ามาใหม่โดริโทสห่อสีน้ำเงินเราลองกินอร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ให้แกหรอกฉันไม่ให้แกหรอกฉันถือไว้คนเดียว <laughs> อันนี้ก็กินซะฉันไม่ให้แกหรอก <laughs> ไม่ใช่โอเค หลังจากนั้นเรามาดูน้ำน้ำน่าจะไม่มีอะไรใหม่หรือเปล่าก็มีฮอทดอกท่านผู้ชมกินซะงำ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 มีซอสอะไรนี่พวกพริกไทยพวกอะไรซอสมายองเนสอะไรต่างๆช็อกโกแลตแล้วก็เคาน์เตอร์เราสามารถเป็นพนักงานได้ป่ะพนักงานตรงนี้น่าจะยังไม่อัปเดตเข้ามานะหรืออะไรยังไง มาท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะพามาหาความลับกันว่ามันมีอะไรบ้างเฮ้ยท่านผู้ชมรู้สึกว่าตรงนี้มันจะบั๊กหรือเปล่าเราสามารถเข้ามาตรงนี้ได้อะเดี๋ยวท่านผู้ชมผมสังเกตหลังคาไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยแป๊บนึงท่านผู้ชมว่าเอาถุงนอนวางบนนี้มันจะเข้าไปไหนได้หรือเปล่าวะ หรือเปล่าถุงนอนอยู่ไหนโอเคเราเอาถุงนอนมา เอามาสอดใส่ตรงนี้ แล้วเราขึ้นนอนได้ปะ ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมลองเอาบันไดมาดิเราต้องมาพิสูจน์กันว่ามันมีอะไรหรืออะไรยังไงเมื่อไรอย่างไรนี่ท่านผู้ชมนอนละ โล่งไม่มีอะไรเลยประเด็นคือเดี๋ยว โอเคเรามาดู Food Mart เราเสร็จเรียบร้อยอย่างต่อมามันจะมีปืนใช่ไหมท่านผู้ชมเว้ยนี่แล้วกดมาตรงกระเป๋าเรามาดูปืนเห็นเขาบอกว่าปืนมันมี skin ใหม่มีอะไรใหม่หรือเปล่า ผมจะเอามาทุกปืนแล้วกันมัน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูปืนแรกกันนี่เป็นน่าจะเป็นปืนอะไรวะ นี่ท่านผู้ชมมันจะเป็นฟันเฟืองรูปซ้ายมือเรากดมา เราจะสามารถใส่อะไรได้บ้างวะใส่ไฟฉายปืนเหรอนี่ไงใส่ไฟฉายปืนท่านผู้ชม แล้วก็ใส่เก็บเสียง เห็นไหมมันจะยิงแบบ เห็นปะได้ยินปะ นี่ดูดิ การยิงปืนแบบใส่ที่เก็บเสียงอะไรประมาณนั้น แล้วก็ปืนกระบอกนี้น่าจะเป็น ลูกซอง ลูกซองก็ใส่เก็บเสียงได้เฉยๆนะน่าจะใส่พวกไฟฉายไม่ได้ ลูกซองต่อไปปืนอะไรวะ ต่อมาน่าจะเป็นไรเฟิลเขาเรียกอะไรนะ sniper เหรอ snipe เหรอ หรืออะไรวะเฮ้ยอันนี้มันปืนอะไรเนี่ยอ๋อทำไมมันไม่มีลำใส่ลำกล้องไม่ได้เหรอ snipe อันนี้หรืออะไรมันเป็นปืนอะไรไม่รู้ อันนี้เป็นปืนพกน่าจะใส่ได้แค่เก็บเสียงนะท่านผู้ชมแล้วก็ อันนี้ก็ใส่ที่เก็บเสียงได้อย่างเดียวนี่ส่วนปืนอันนี้มันจะ ใส่ได้หลายอย่างเราก็มาดูปืนอันใหม่นะท่านผู้ชมอันนี้เป็นเวกเตอร์หรือเปล่าคิดเวกเตอร์เหรอ อันนี้เป็น MP5 หรือเปล่าวะ อันนี้น่าจะ M16 skin สวยงามกันเลยทีเดียวอันนี้ P90 หรือเปล่า P90 นี่ใส่อะไรได้บ้างวะ ใส่เก็บเสียงก็ได้ใส่ไฟฉายก็ได้นะ มันมีระบบซูมอะไรป่าวะน่าจะไม่มีท่านผู้ชมนี่แล้วก็มีปืนอะไรใหม่นี่ท่านผู้ชมนี่อันนี้ ผมก็ไม่รู้จักชื่อนะไม่รู้จำชื่อปืนไม่ได้มันหน้าตามันไม่คุ้นเลยอันนี้น่าจะสกาหรือเปล่า อุ้ยแรงนะเนี่ย แล้วก็ปืนอันนี้ถ้าใครมีข้อมูลปืนอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะ มีปืนใหม่ก็จะประมาณนี้นะสำหรับเรื่องปืน ต่อมานะท่านผู้ชมเราสามารถปล้นได้เว้ย มันเขาบอกว่ามันจะปล้นอะไรได้วะ น่าจะปล้น Food Mart กับ ร้านขายของชำตรงนี้หรือเปล่า นี่อย่างแรกให้เรากดมาตรงที่กระเป๋าแล้วเราก็กดมาตรงที่อยู่ไหนวะ นี่ระเบิดนะครับผมท่านผู้ชมระเบิด C4 เขาเรียกระเบิดอะไรวะที่มันวางแล้วก็กดเอาเนี่ย นี่เรามาวางตรงเครื่องนี้ปั๊บใช่ไหม แล้วเราก็กดตรงนี้นะปุ่มเขียวๆบุ้มเข้าไปเห็นไหมเราก็จะสามารถปล้นเงินได้นะผู้ชมโอ้ผมปล้นเงินร้านขายของโอเค ตำรวจอยู่ไหนยานะตำรวจแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ Food Mart เราก็สามารถปล้นได้หรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะไหนเราลองเอาระเบิดมาวางดิเอาระเบิดวางปั๊บแล้วก็กดบอมปุ้มนี่ท่านผู้ชมเห็นไหมมีเงินอีกแล้วนี่รวยแล้วเรา รวยแล้ววันนี้ ตรงไหนมันมีเคาน์เตอร์อีกวะมันสามารถปล้นร้านอาหารอันนี้ได้ปะอะไรร้านบลูคดินเนอร์นี่มันสามารถปล้นได้ปะไหนมันมีแคชเชียร์อยู่นะผมว่ามีเปล่านี่ไงแคชเชียร์ ปล้นได้ปะวะ ไหนไม่แน่ใจเราลองเอามาวางระเบิด ใช่แคชเชียร์ปะวะตรงเนี้ยกดเข้าไปบูมน่าจะไม่ได้นะท่านผู้ชมปล้นตรงนี้ไม่ได้ ปล้นได้แต่เขาเรียกว่าอะไรนะ Food Mart กับร้านขายของชำนะประมาณนี้หรือเปล่ามาท่านผู้ชมอย่างต่อมาใช่ไหมเมื่อกี้เราได้พูดถึงเรื่องการปล้นไปแล้วใช่ปะแล้วทีนี้มันจะมีระบบอย่างหนึ่งเว้ยท่านผู้ชมเว้ยเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาเราทำไฟไหม้หรือเขาเรียกว่าแบบเขาเรียกว่าอะไรวะเวลาเราแบบมีเหตุการณ์ไฟไหม้แล้วก็แบบมีการปล้นอะไรประมาณนั้นมันจะมีสัญญาณเตือนอยู่ที่โรงพักเว้ยถ้าเกิดว่าเราปล้นนะแต่ถ้าเราทำเหตุการณ์ไฟไหม้มันจะมีสัญญาณเตือนอยู่สถานีดับเพลิง โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาลองทำนะท่านผู้ชมนะนี่แล้วก็กดมาตรงที่กระเป๋าเหมือนเดิม แล้วก็เอาบอมมาวางนะท่านผู้ชมนี่วางตรงนี้ วางเสร็จแล้วก็กดให้มันระเบิดนี่พอระเบิดเสร็จนะท่านผู้ชมนี่เห็นปะมันจะมีสัญญาณเตือนอยู่สถานีตำรวจเว้ย ก็คือตรงนี้หรือเปล่า นี่สถานีตำรวจมีสัญญาณเตือนขโมยตำรวจหน่วยสวัสดทำไมขี่สกูตเตอร์ <laughs> หน่วยสวัสดไปทำงานเลยอ่ะไม่จนบุกร้านขายของชำอ่ะไม่มีใครเลย โอเคก็จะประมาณนี้นะสำหรับเหตุการณ์ไฟไหม้เหรอก็จะทำให้ไฟไหม้ยังไงวะ <laughs> เดี๋ยวมันจะมีรถดับมันจะมีสัญญาณอยู่สถานีดับเพลิงหรือเปล่าถ้ามีเหตุการณ์ไฟไหม้เหรอผมจะไปเผาอะไรวะ มันจะเป็นสัญญาณไฟเตือนนะผู้ชมเวลาเราทำอะไรอะ ทำให้ไฟไหม้นะ น่าจะ ถ้าแถวนี้หรือเปล่าใช่ไหมอันจุดแดงๆนั้นน่าจะเป็นสัญญาณเตือนของสถานีดับเพลิงนะอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันหรือเปล่า ผมรู้แล้วท่านผู้ชมลองทำสูตรนี้ดูเว้ย <laughs> เราลองมาเขาเรียกว่าอะไรนะ นี่เปิดเตาพวกนี้ให้อุณหภูมิมันสูงๆให้ไฟมันไหม้นี่เราสามารถ มันจะมีเสียงเตือนอยู่สถานีดับเพลิงหรือเปล่าไหนเราลองมาทำแล้วดูกันดิเดี๋ยวตอนนี้ไฟกำลังไหม้หรือเปล่าโอ้ไฟไหม้แล้วโทรเรียกรถดับเพลิง <laughs> เดี๋ยวเราเช็คดูก่อนมันจะไหม้จริงหรือเปล่าโอ้ไฟไหม้แล้วเอ้ยเจ้าแม่สาวน้อยออกมาไฟไหม้โอ้ออกมาไฟไหม้เอาไปปิดทำไมเนี่ย เอ้ยนี่ไงท่านผู้ชมไฟไหม้เหมือนได้ยินเสียงสัญญาณอะไรเมื่อกี้ นี่เห็นป่ะไหนเราไปดูสถานีดับเพลิงดิโอเค เหมือนได้ยินเสียงสัญญาณอีดอีดแต่น่าจะเป็นสัญญาณในร้านนะแต่ผมไม่รู้ว่าสัญญาณเขาเรียกว่าอะไรวะ สัญญาณสถานีดับเพลิงมันจะได้ยินหรือเปล่าใช่ไหมมีสัญญาณอะไรป่ะไม่มีนะเดี๋ยวเรามาดูบ้านเราดิผมลองไปเผาร้านอาหารเย็นเรามันเขาเรียกว่าอะไรวะมันไม่มีสัญญาณเตือนสถานีดับเพลิงไว้เราต้องจัดการบ้านตัวเองดูดิ <laughs> จุดไฟจุดไฟ จัดไป แบบนี้เราจะเผาบ้านตัวเองได้ป่าวะท่านผู้ชม ไม่จะเผาบ้านตัวเองได้ป่ะแบบเนี้ย ไม่ดีทำไงอ่ะมันจะเผาได้ท่านผู้ชมเอ้ยไฟไหม้รถดับเพลิงมาดิ ไม่นะ ไม่ดี <laughs> ไอ้นี่ไงท่านผู้ชมมันขึ้นแล้วเราก็กดติ๊กถูกไปใช่ไหมแล้วบ้านเราจะไฟไหม้เหรอ นี่ไงเสียงสัญญาณเตือนที่ไหนอ่ะ นี่ไงท่านผู้ชมบ้านเราไฟไหม้แล้ว เอ้ยท่านผู้ชมบ้านผมไฟไหม้ ไม่นะ ในสถานีดับเพลิงมันจะ มีเสียงเตือนหรือเปล่าไหนเราไปดูดิ เป็นไงบ้านผมโคตรเท่เลยอยู่หลังสถานีดับเพลิงไหนนี่ไงสัญญาณสถานีดับเพลิงมันก็จะเตือนแบบนี้หรือเปล่าประมาณนั้นนะท่านผู้ชม อันนี้แหละก็จะประมาณนี้นะสำหรับการอัปเดตเอ้ยพนักงานดับเพลิงไปไหนหมดนี่ ไฟไหม้แล้วนะไม่มาดับเพลิงกันหรอ อ๋อนี่ไงสัญญาณเตือนสัญญาณเตือนเตือนแค่นี้นะท่านผู้ชมนะบ้านเราก็ไฟไหม้ต่ออะไรวะ <laughs> ไหนว่าท่านผู้ชมเขาบอกว่ามันปล้นรถคันนี้ได้เว้ยเดี๋ยวผมขอลองปล้นคันนี้ดิติดระเบิดท่านผู้ชม แล้วก็กดเอานี่ไง <laughs> ท่านผู้ชมเราปล้นรถได้ท่านผู้ชมเฮ้ยเราปล้นเงินเราปล้นเงินเก็บดี ไม่นะ <laughs> ผมปล้นเงินท่านผู้ชมไม่ผมปล้นเงินไม่คนไล่ยิงผม โอ้ผมต้องยกมือยอมเขาไหมนะ ฉั <laughs> นไม่ได้ปล้นเงินนายเอาเงินคืนไปยอมแล้ว เอาเงินคืนไปผมยอมแล้วห้ามยิงผมห้ามยิงผมผมเอาเงินคืนแล้วผมไม่ได้ตั้งใจ ผมก็ยกมือแล้วไงเนี่ยผมไม่ได้ตั้งใจจะปล้นเงินพี่เลยมันจะมีห้องลับตรงไหนอีกเปล่าวะเรามาดูกันดิในนี้มีอะไรเปล่า ในตู้เนี่ยคือท่านผู้ชมเราสามารถเข้ามาในตู้นี้ได้ท่านผู้ชมเราสามารถเข้ามาด้านหลังตรงนี้ได้เหรอ เอ้ยเอาดี นี่สมมุติว่าตรงนี้มันเป็นที่ลับใช่ปะผมจะพาแกล้งคนอีกเว้ย นี่เราก็มาตรงกระเป๋านะแล้วก็ต้องหาคำว่า prop กล่อง prop ตรงนี้นะท่านผู้ชมแล้วเราก็มุกเดิมเรา ที่ผมพาทำ นี่เราตู้เซฟมาแล้วเอามาวางไว้ประมาณนี้ นี่เห็นปะ นี่แล้วก็บอกว่าเพื่อนเราเจอตู้เซฟใน Food Mart เห็นปะ Food Mart ของเราเดินเข้ามาที่กระโดด ปั๊บปั๊บเฮ้ยเข้ามาตรงนี้ได้อะไรประมาณนั้นแล้วก็เข้าไปจะมีอะไรปะวะเฮ้ยมีตู้เซฟว่ะ เฮ้ยมีได้ไง อะไรประมาณนั้น <laughs> นี่มันจะมีทางเข้านี่นะท่านผู้ชมก็เดินเข้ามาเลยก็จะเจอกับตู้เซฟไม่ใช่นะอันนี้ผมเอามาวางไว้ มานะท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะสำหรับการอัปเดตใหม่นะท่านผู้ชมก็ถือว่าดีกันเลยทีเดียวโอเคนะครับผมวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะ โอเคไปแล้วครับผมบ๊ายบาย